สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ตลาดนัดต้นไม้สนามหลวงสองนะคะ ก็พิกัดอยู่ถนนทวีวัฒนานะคะ เขตทวีวัฒนากรุงเทพนะคะ ตลาดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยจะขายริมถนนนะคะ เป็นตลาดนัดนะคะ จะมีเฉพาะวัน จันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ ขายตั้งแต่ตีห้าเลยจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ ขายอยู่ริมถนนนะคะ เฉพาะตลาดนัดนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะหลงค่ะ สามต้นห้าสิบ ฮกหลงค่ะ ราคาหกร้อยบาท อันนี้พันหนึ่งนะคะ
ให้ไป แต่ขอร้อง
ต้นเดียวเลยว่ะ
เอาที่ผมไป นี่เดี๋ยวนี้
เป็นอ๋อเป็นชายชน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ ถ้าคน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 อยากคนซื้อจะซื้อนะเขาขายแม่แม่สามสิบต้นขายไปล้านหนึ่ง แล้วเขาก็หยุดแล้ว
เลือกได้ค่ะ
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
กระถางเท่าไหร่คะลุง กระถางเท่าไหร่เหรอคะลุง
สองพันห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ
ชายชนหนึ่งใบ อันนี้ขายสองพันห้า หนึ่งใบมีป้ายแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้
ลุงขายทุกวันเนอะ
ขายป้าย
ไม่ไม่เฉพาะจันทร์อังคาร
จันทร์อังคาร
เมื่อวานมีผู้หญิงคนนั่งไลฟ์สดเนี่ยหมดกระบะเลย
นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท มีอันนี้พัทยานะคะ
เออขอบคุณมากอ่า
เดี๋ยวมาซื้อไหม
ราคาแปดพันห้า อ๋อมีรวยล้นฟ้า
ถามได้นะครับ
ชายชน
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ เออต้นเล็กร้อยต้นใหญ่ร้อยห้าสิบ
พรหมพิมาน ต้นนี้
ต้นใหญ่ครับ
มักวานไม่แพงนะ
ฮะ
ครับร้อยห้าสิบ
มักวานแพงนะ ตอนนี้มักวานนี่ราคาราคาชายชนเลยนะบอกให้
ใช่ จริง
จริงเมื่อวานผมหลุดไปต้นหนึ่ง ผมขายไปยี่ห้านะหลุดไป
อ๋อ
ผมขายก็สี่พันนะ
แพงจริง
ได้
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกม่วงมงคลครับ
ม่วงมงคล
เมื่อวานผมหลุดไปนี่ยี่ห้าต้นโอ้โหเสียดายที่ไหนใช่ มักวาน ราคาประชาชนแล้วนะ
แพง แพงแพง
แหมนี่ ไอ้นี่มันไปดาวอังคารแล้วไอ้นั่นมันตาม
อืม
ทีแรกเขาว่านางไหมนางไหมแค่ขึ้นดอยน่ะไม่ขึ้นดาวอังคารแล้ว <laughs> พญาพันวังครับ
พญาพันวัง เท่าไหร่คะพญาพันวัง
พญาพันวังพันพระบาท เนี่ยนั่นน่ะต้นนั้นน่ะกำลังแรงเลยนั่นน่ะนั่นน่ะมัคควารังสรรค์นั่นน่ะนั่นนะ
อันนี้ มัคควานรังสรรค์
มันราคาชายชนเลยนั่นน่ะ สมราคา
อันนี้สีเบญจรงค์ค่ะ
แหมสวยสวย <laughs>
ห้าพัน
ราคาห้าพันนะคะต้นนี้
ต้นนี้ห้าพันโอ้โห
อันนี้เฮียขายออนไลน์ไหม
ไอ้อย่างเงี้ยมันขายไม่ได้หรอกเราจะไปส่งยังไงอะ
ขายยาก ใช่
นอกจากนัดรับ
อ๋อ
ใช่ไหม ผมขายไปห้าพันต้นหนึ่งเท่านี้
ต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์เลย
ค่ะ
ครับเนี่ยสายแม่พันธุ์เนี่ยเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ผมถ่ายกระถางเขี้ยวมันมีตั้งห้าหกเจ็ดแปดเขี้ยวแล้วข้างๆอ่ะ มันจะมันจะแทงหน่อขึ้นมาแล้ว
อืม
การมันไม่ดี
ไม้ตัวนี้แยกหน่อมาน่าจะหลายเดือนแล้วครับ ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้หัวนะ ก็ลองดูแล้วกันเฮียถ้ามีใครจะเอาก็มาเอา
ขอเบอร์โทรเฮียหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
ค่ะเบอร์อะไรคะ
ศูนย์อ้าวศูนย์แล้วบอกงี้จะ
เมื่อวานโดนฝน
รู้อ๋อพูดใช่ไหมศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
เมื่อคืนนี่
แปดเจ็ดเก้า
เช้านี้ตัดผมไหมเปล่า
แปดเจ็ดเก้าค่ะ
สองสามหกสอง
หกสามหกสอง
สองสาม
สองสามหกสองค่ะ
แบบ
โอเคนะคะเดี๋ยวถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
เนี่ยต้นนี้ห้าพันเลย
ต้นนี้ห้าพันนัดรับนะคะได้ค่ะไม่มีส่งออนไลน์นะคะ
เพราะมันใหญ่ไงไม้มันใหญ่ส่งยาก
พยายามดูราคาชายชน
เนี่ยเนี่ยตัวนี้สวยเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ไอเนี่ย
อันนี้ของเฮียไหม
ขายขายออนไลน์อ่ะ
ชายชนหมื่นหกนะคะ
ผมขายขายออนไลน์อ่ะ
ขายได้
ขายของออนไลน์ ขายเน็ตอ่ะ
ชัยนาทห้าพันห้า
มันมันส่งยากไอ้พวกบอลเนี่ยอ่อนแอ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
เอาเลยครับ ตามสบายครับ
มีสุภราชมีเยอะนะคะเนี่ยอ๋อมีมัคควานด้วย ลายทองประเสริฐ มีราคาบอกเรียบร้อยนะคะ กุมภกัน
รู้ไงว่าเดี๋ยวไป
พันห้า
เรื่องอะไรพอหาของเสร็จก็คือกลับมา
มีหนุมานออกศึกค่ะหนุมานออกศึกสามพัน หนุมาน อมพับพาตัวนี้สองพันสี่มีสามใบนะคะ ก็มีหงเหิน
สองวันอ่ะจ่ายสองร้อยช่างไปแล้วแต่ไอ้จ่ายสามวัน
มีอมพระพากระถางนั้น นางพิ้ว สองพันค่ะ มีฮองเฮา ไทยนิยม
แต่ว่า
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมคะเผื่อมีคนสนใจจะได้โทรมา
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับเบอร์ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ ศูนย์เก้าห้าค่ะ
หนึ่งสองสี่สาม
หนึ่งสองสี่สาม
ศูนย์ห้าหนึ่งครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
ค่ะ ก็
ชื่อสองนะครับคุณสอง
ค่ะ คุณสองมีส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ก็เผื่อท่านไหนที่ตามหาตัวที่แบบว่าบอนโบราณอยู่ก็โทรมาได้ค่ะ
ครับ
ไม้อย่างอื่นก็มีเยอะนะคะ เป็นพวกไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม้ประดับไม้ตกแต่งอะไรมีเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเน้นๆบอนให้เพื่อนๆนะคะ ว่าบอนโบราณที่นี่มีเยอะหรือเปล่า
ใส่ทุกอย่าง แต่ผักก็คือเอาคะน้าอย่างเดียวกะหล่ำปีไม่เอากินไม่ได้
ก็จะมีเรามาเช้านะคะ กำลังลงของอยู่
โอ้นางไหมตัวนี้สวย
โอ้นางไหม นางไหมกระถางนี้สวยค่ะ สี่พันห้า ก็ฮกหลงก็จะเยอะ มีสาวน้อยปะแป้งนะคะ มีนางไหมนะคะ มีหนุมานนะคะเนี่ย
ไปล้นฟ้า
รวยล้นฟ้ากระถางนี้ สองพันห้านะคะ
น้องตัวสวย
มีไก่สุพรรณด้วย ไก่สุพรรณ สี่พันห้าค่ะ นั้นมีไก่ราชาวดี ไก่ตัวงามนะคะ อันเนี้ยหนุมาน อมพับพานี่สวย เป็นไม้ป่าก้านดำ รวมๆค่ะ ร้อยห้าสิบบาท ลด ราคาหกสิบบาท
ประมาณก้อยอย่างเดียว
อ่า อันนี้ตกแต่งสวนนะคะ น่ารักน่ารักเก๋ๆค่ะ
น่าไปปลูกนะ
อ๋อ อันนี้ประดับสวนนะคะ
ถ้าเก็บก็ห้าสิบบาทแล้ว
อันนี้เป็นบอนไซค่ะ
สอบถามได้ครับ
วันนี้ผมแจให้อะไม่มองเลย
แม่กุสุมา
สัตละ ถามที่เร็วแข่งกันเลย
สัตละแม่กุสุมา อันนี้เป็นบรรยากาศตลาดนัดเท่านั้นนะคะ ก็จริงๆแล้วสนามหลวงสองก็จะเปิดนะคะ ทุกวันอยู่แล้วเป็นตลาดปกตินะคะ มีขายต้นไม้ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ที่ตกแต่งสวนนะคะ เปิดทุกวันค่ะ สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ